ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบแปด เมื่อได้ยินเสียงของเย่เฉิน หงห้าตกตะลึงไปครู่ใหญ่ สติสัมปชัญญะของเขายังคงเลื่อนลอยไม่กลับเข้าสู่ร่าง ได้แต่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ปากเอ่ยพึมพำ สวรรค์ของฉัน นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม สวรรค์เป็นผู้ทรงญาณจริงหรือ เย่เฉินถามขึ้นจากปลายสายอีกด้านของโทรศัพท์เขาพูดว่า หงห้าคุณพึมพำอะไรกับตัวเอง เย่เฉินถามกลับอีกครั้ง ตอนนี้หงห้าค่อยดึงสติสัมปชัญญะกลับมา ถามด้วยความตื่นเต้นสุดขีด อา อาจารย์เย่ เป็นคุณจริงๆหรือ คงไม่ใช่ว่าฉันประสาทหลอนคิดไปเองนะ ทันทีที่ได้ยินหงห้าพูดสิ่งนี้ ทุกคนที่อยู่รอบๆก็ระเบิดความรู้สึกออกมา ต่างส่งเสียงเซ็งแซ่เข้ามารุมล้อมถามเขา เป็นเย่เฉินที่โทรหาเขาจริงๆใช่หรือไม่เย่เฉินถามหงห้าอีกครั้ง คุณไม่ได้ยินเสียงของฉันเลยหรือ หลังจากนั้น เมื่อหงห้ายืนยันว่าคนที่คุยกับเขาที่ปลายสายคือเย่เฉินจริงๆ หลังจากนั้นเพียงครู่เดียว หงห้าน้ำตาไหลออกมาด้วยความปิติ เขาร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจอดกลั้น ถามว่า อาจารย์เย่ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน พวกเราตามค้นหาในหุบเขานี้มาเกือบชั่วโมง แต่ไม่พบเบาะแสของคุณแม้แต่น้อย พวกเราตกใจแทบตาย เย่เฉินถามเขาว่า พวกเรา คุณอยู่กับใคร หงห้ารีบพูดว่า ตอนนี้ฉันอยู่กับเหล่าเฉิน นักสืบหลี่ และคนตระกูลเหอที่นำโดยคุณหนูโรลี เย่เฉินถามอีกครั้ง ไม่มีใครอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีอีกแล้ว หงห้ารีบพูดว่า ให้คนอื่นรู้มากเกินไปอาจควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่ได้แจ้งให้คนจำนวนมากทราบ ดี เย่เฉินกล่าวชมเชย หงห้า คุณทำได้ดีมาก หงห้าไม่รู้สึกหลงลำพองที่ได้รับคำชมเชย ถามอย่างรวดเร็ว อาจารย์เย่ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน เมื่อได้ยินคำถามนี้ เย่เฉินรู้สึกเฝื่อนคอขึ้นมาทันที กระแอมไอออกมาสองครั้งตอบว่า เพื่อเหอะ ฉันยังไม่อาจอธิบายเรื่องนี้กับคุณได้ในเวลานี้ แต่ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ฉันสบายดี หงห้าทางหนึ่งใช้มือเช็ดน้ำตาป้อยๆ ทางหนึ่งปากเอ่ยกล่าวอย่างมีความสุข นั่นดีแล้วนั่นดีแล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะต้องตายก็ไม่เป็นไร ขอเพียงอาจารย์เย่ไร้เรื่องราว เย่เฉินรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกกับคำพูดของหงห้า ขณะกำลังจะตอบเขา เสียงหลี่ยาหลินพูดมาจากปลายสาย คุณเย่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ขอบคุณนักสืบหลี่ที่เป็นห่วง ตอนนี้ฉันสบายดี ใช่แล้ว คุณยายของฉันและคนอื่นเป็นอย่างไรบ้าง หลี่ยาหลินรีบพูดว่า คุณวางใจได้ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในวิลล่ากลางภูเขา พวกเขาปลอดภัยแล้วในตอนนี้ แต่พวกเขาทุกคนเป็นห่วงคุณ ดี เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นพูดว่า นักสืบหลี่ หลังจากกลับไป คุณช่วยฉันปลอบใจพวกเขาให้ดี บอกเขาว่าฉันสบายดี ให้พวกเขาพักผ่อนที่วิลล่ากลางภูเขาอย่างสบายใจ เมื่อใดที่ฉันสะดวกจะไปเยี่ยมพวกเขา หลี่ยาลินรับปากเขา กล่าวว่า ได้ คุณเย่ ฉันจะแจ้งให้พวกเขาทราบ จากนั้นหลี่ยาลินถามอีกครั้ง ใช่แล้วคุณเย่ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน มีอะไรให้พวกเราช่วยไหม เย่เฉินสั่งว่า นักสืบหลี่ ช่วยเปิดลำโพงในโทรศัพท์ของคุณ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณ หลี่ยาลินรีบเปิดลำโพงทันที พูดด้วยความเคารพ อาจารย์เย่ เชิญคุณพูด ทุกคนกำลังฟังอยู่ เย่เฉินส่งเสียงอืมรับคำพูดว่า นักสืบหลี่ หลังจากคุณกลับไปให้ไปปลอบขวัญตาและยายของฉันให้ดี แจ้งให้พวกเขาทราบว่า หากได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ในบริเวณใกล้เคียง ให้พวกเขาอยู่แต่ภายในวิลล่าอย่าออกมาข้างนอก นอกจากนี้ ให้โรลีพาคนในตระกูลกลับไปที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนก่อน สั่งทุกคนห้ามบอกให้ใครทราบเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้ เหล่าเชิญคุณและหงห้าส่งคนไปเฝ้ารอบนอกวิลล่ากลางภูเขาของฉัน อย่าให้ใครเข้าใกล้ เชิญจือขายรับคำโดยไม่ลังเล ได้ นายน้อย ฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้ เย่เชิญวางสายโทรศัพท์มือถือส่งคืนให้ลินหวานเออ ถามว่า ฉันจะเรียกให้พวกเขาส่งเฮลิคอปเตอร์มารับฉัน คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ตอนนี้ฉันเดินไม่สะดวก พวกเราจะไปที่วิลล่ากลางภูเขาที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่เป็นอย่างไร ลินหวานเออยิ้มพูดว่า ถ้าคุณชายเรียกให้พวกเขามารับ คุณชายจะอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างไร จู่ๆกลางดึกมาปรากฏตัวในห้องส่วนตัวของหญิงสาวที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร อีกทั้ง ขณะที่เธอพูดเช่นนั้น ลินหวานเออหยุดพูดไปครู่หนึ่ง จากนั้นพูดต่ออย่างเขินอาย อีกทั้ง ตอนนี้คุณชายยังไม่ได้สวมเสื้อผ้า ดังนั้นหากออกไปกันในสภาพนี้ แม่หนูเจียจะไม่ใส่ใจ แต่คุณชายจะอธิบายต่อฮูหยินได้อย่างไร นอกจากนี้ เหล่าจังและคนอื่นยังอาศัยอยู่ด้านล่าง กลางคืนดึกดื่น มีเฮลิคอปเตอร์นำผู้ชายหลายคนเข้ามาในห้องส่วนตัวของหนูเจีย มาพาชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อผ้าออกไป พวกเขาจะคิดอย่างไรกับหนูเจีย เย่เฉินพยักหน้า พูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณพูดถูก แต่เราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ลินหวานเออกล่าวว่า คุณชายรอสักครู่ หนูเจียจะจัดการให้ หลังจากลินหวานเออพูดจบ เธอก็ลุกขึ้นยืนทันที ลงไปชั้นล่างเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดและกางเกงยีธรรมดา จากนั้นเธอพูดคุยโทรศัพท์อยู่ไม่นาน ยี่สิบ นาทีต่อมา มีเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาสองที่นั่งบินตรงมาที่ลานบ้านอย่างรวดเร็ว จากนั้นค่อยๆลงจอดที่ลานบ้านอย่างช้าๆ หลังจากนักบินลงจากเฮลิคอปเตอร์ เขาเดินออกไปทางประตูลานบ้านทันทีโดยไม่หันกลับมามอง หลังจากที่เขาออกไป หลินหวานเอ๋อเดินเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่ในลาน หยิบเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงใหม่เอี่ยม ออกจากที่นั่งนักบินผู้ช่วยของเฮลิคอปเตอร์ กลับไปที่ชั้นสองพร้อมกับเครื่องแบบดังกล่าว ในเวลานี้ เย่เฉินลุกขึ้นนั่งได้ด้วยตัวเองแล้ว เอาผ้าห่มนวมมาคลุมเอวของเขาไว้ ต้องขอบคุณยาเม็ดสามในสี่ของยาเม็ดฟื้นหัวใจรุ่นปรับปรุงของเขา แม้ว่าพลังวิญญาณของเย่เฉินจะหมดเกลี้ยงจนสะอาดหมดจด แต่อย่างน้อยสภาพร่างกายในตอนนี้ของเขาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ไม่ได้อ่อนแอเหมือนตอนที่เขามาถึงที่นี่ครั้งแรก บทที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า เมื่อเห็นว่าเขาลุกขึ้นนั่งได้แล้ว หลินหวานเอ๋อก็วางเครื่องแบบที่ถืออยู่ในมือวางไว้ข้างเย่เฉิน พูดเบาๆว่า เฮลิคอปเตอร์มาถึงแล้ว คุณชายเชิญสวมเสื้อผ้าก่อน หลังจากนั้นหนูเจียจะพาคุณชายไปที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ เย่เฉินพยักหน้า พูดด้วยใบหน้าที่อับอาย คุณหนูหลิน โปรดหลบไปสักครู่ หลินหวานเอ๋อหน้าแดงถามว่าคุณชายสวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองได้หรือไม่ ต้องการความช่วยเหลือจากหนูเจียไหม เย่เฉินรีบโบกมืออย่างรวดเร็ว กล่าวว่า ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันทำเองได้ เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อย หลินหวานเอ๋อพูดว่า เช่นนั้นหนูเจียจะหันหลังให้ หลังจากคุณชายเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยให้บอกสักคำ หนูเจียจะช่วยพาคุณชายลงไปข้างล่าง เย่เฉินส่ายศีรษะพูดว่า ฉันลงไปข้างล่างเองได้หลินหวานเอ๋อพูดอย่างหนักแน่นว่า คุณชายยังอ่อนแอมาก แต่งตัวเองยังไม่เป็นไร แต่ต้องให้หนูเจียช่วยพาคุณลงไปข้างล่าง เมื่อเห็นการยืนกรานของเธอ เย่เฉินก็ไม่พูดอะไรอีก รีบเปลี่ยนชุดของเขาทันที หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว หลินหวานเอ๋อก็ช่วยพาเขาลงบันได เมื่อเขามาถึงสนามด้านนอก เย่เฉินพบว่าไม่มีใครอยู่ในสนามนอกจากเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กและไม่มีนักบินบนเฮลิคอปเตอร์ ดังนั้นเขาจึงถามด้วยความสงสัย คุณหนูหลิน เราจะทำอย่างไรต่อไป หลินหวานเอ๋อพูดอย่างเฉยชา หนูเจียมาที่นี่เพื่อส่งคุณชายกลับไปที่นั่น เพื่อจะได้ไม่มีใครเห็นคุณชายที่นี่ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยหรือ หลินหวานเอ๋อพยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มแย้มอย่างงดงาม ใช่ อายุยืนยาวย่อมแน่นอนว่าต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น ตอนแรกเย่เฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ที่หลินหวานเอ๋อขับเฮลิคอปเตอร์ได้ แต่เมื่อเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง คิดว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นสมเหตุผลจริงๆ ใครก็ตามที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า สามร้อย ปี ย่อมจะเชี่ยวชาญทักษะพิเศษหลายด้าน หากวันหนึ่ง หลินหวานเอ๋อบอกตัวเองว่าสามารถขับเครื่องบินไอพ่นได้ เขาคงไม่ต้องแสดงอาการประหลาดใจ ทันทีหลังจากนั้น ลินหวานเออก็ช่วยเย่เฉินขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ส่วนเธอก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารอีกฝั่งหนึ่ง บนเฮลิคอปเตอร์ เย่เฉินสวมหูฟังสื่อสารแบบตัดเสียงรบกวน ถามลินหวานเออว่า คุณหนูหลิน คุณนำเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มาจากไหน ลินหวานเออตอบว่า ฉันขอให้เหล่าชิวจัดการให้ แต่คุณชายโปรดวางใจ ฉันแค่ให้เขาส่งเฮลิคอปเตอร์มา เขาไม่ทราบว่านำมาใช้ทำอะไร และนักบินถูกนำตัวออกจากคฤหาสน์จือจินทันทีหลังจากมาส่งเฮลิคอปเตอร์ ดังนั้น แน่นอนว่าที่อยู่ของคุณชายจะไม่ถูกเปิดเผยออกไป ลินหวานเออถามเย่เฉินอีกครั้ง ใช่แล้วคุณชาย ทางฝั่งโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่จัดการเรียบร้อยดีหรือไม่ หากไม่มีใครอยู่ใกล้วิลล่าของคุณชาย เรื่องราวก็คงไม่ถูกเปิดเผย เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า ทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้ว ต้องรบกวนคุณหนูหลินต้องไปส่งฉันด้วยตนเอง หลินหวานเออยิ้มพูดว่า คุณชายไม่ต้องเกรงใจ ในที่สุด เธอสตาร์ทเฮลิคอปเตอร์อย่างชำนาญ จากนั้นนำเครื่องเฮลิคอปเตอร์นั้นขึ้นได้อย่างง่ายดาย บินไปท่ามกลางท้องฟ้ายามราตรี เชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ